เชิญสนมหลงมาอาบน้ำกับข้า
下共浴。
ฮ่องเต้ สนมหลง
美人。
นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยฉันไม่ได้กำลัง present อยู่งั้นเหรอ ขอโทษขอโทษ ฉัน ฉันมาสาย ซานซาน เลขาเล็กๆอย่างเธอก็คู่ควรด้วยเหรอ ให้ประธานบริษัทรอเธอ ขอโทษครับประธานบริษัท ขอโทษครับผู้ช่วยส่ง รีบไปนั่งให้เรียบร้อย ซานซานต้องทำงานโปรเจกต์เมืองละวี่จนดึกแน่ๆ เพิ่งมาสายใช่ไหม ใช่ใช่ ใช่ ผู้จัดการเผยเป็นคนดีจริงๆ แต่ฉันกำลังเขียนนิยายย้อนยุคอยู่ เขียนเพลินจนติดลมบนเลย เขียนจนตีสามครึ่ง ยังเอาชื่อบอสใหญ่มาตั้ง เป็นชื่อทรราชตัวร้ายอีก นี่มันพูดได้เหรอ งั้นเอาแผนของเธอ เอามาให้ทุกคนดูหน่อย อะ ประธานบริษัทของเรา ให้ความสำคัญกับโปรเจกต์เมืองละวี่มาก ต้องติดตามด้วยตัวเอง ดี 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 จักรพรรดิทันเว่ยเจาะแทงอัครมหาบดีซ่งตายด้วยดาบพูดว่า เธอหัวเราะเสียงดังเกินไป จักรพรรดิทันเว่ยเจาะนี่มันอะไรกันเนี่ย แย่แล้ว ทำไมถึงเอานิยายที่ฉันเขียนขึ้นไปได้ มันน่าอายมากให้ตายไปเลยดีกว่า พระเจ้าฉันไม่ได้อยากตายจริงๆ นะ นี่มันไม่ใช่ตัวละครที่เป็นเหยื่อในนิยายของฉันเหรอ ฉันหลุดเข้าไปในนิยายที่ตัวเองเขียนแล้ว เขาคือทรราชที่ฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยม ช่วยด้วย ฉันเพิ่งมาถึง นี่จะต้องตายอีกแล้วเหรอ ฮ่องเต้ขอพระองค์อย่าฆ่าข้าเลย เธอชื่ออะไรนะ สนมหลง สนมหลง เธอแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วออกไปได้เลย อย่ามารบกวนฉัน ทำไมมันถึงไม่เหมือนต้นฉบับล่ะ ตามเนื้อเรื่องในหนังสือ ฮ่องเต้ ฮ่องเต้ ทำไม จัดประชุมกัน ทำไมถึงหลุดเข้าไปในยุคนี้ได้ หลุดเข้าไป หรือว่า ฮ่องเต้ แล้วเกิดอะไรขึ้นอีก กรุณาบอกคำตอบของท่าน
说出你的答案。
เจาะ เว่ยเจาะ เธอคือเว่ยเจาะ ประธานบริษัทฉันคือสนมหลงซานซานนะ ไม่ถูกต้อง บุคลิกของเขาคือทรราชตัวร้าย หนึ่งเดือนหลังจากนี้ เขาจะถูกยานหวังยกกองทัพกบฏ แล้วก็ถูกประหารให้คนเห็น ตายอย่างน่าสงสารกว่าฉันอีก แต่ฉันยังคง เก็บกวาดให้เรียบร้อย หนีไปกลางคืนมันน่าเชื่อถือกว่า นี่มันเรื่องอะไรกัน ประธานบริษัท จริงๆแล้ว เราได้ข้ามไปยังนิยายที่ชื่อว่า
一本叫做《
ยานหวังเขาหล่อและเท่มาก ในแนวนิยายชาย เธอคือจักรพรรดิที่มีอายุสั้น ฉันคือผู้หญิงตัวร้ายที่เป็นแค่ตัวประกอบ จักรพรรดิที่มีอายุสั้น แล้วยานหวังคือใคร ยานหวังชื่อว่าเว่ยจุน
叫魏尊，
เขาคือบุตรชายคนที่เก้าของจักรพรรดิ เขาสูงและหล่อมาก
又高又帅。
เขาคือยอดชายหล่ออันดับหนึ่งของราชวงศ์ต้าหยิน แต่เพราะพี่ชายของเขาเว่ยเจาะ
亲哥哥魏征
นั่นก็คือเธอ จักรพรรดิที่โง่เขลาทำให้คนเดือดร้อน เขาจึงตัดสินใจที่จะก่อกบฏตอนนี้ เขาได้ตั้งทัพในอู่โจวแล้วมีทหารล้านคน พร้อมที่จะก่อกบฏได้ทุกเมื่อ ดังนั้น ฉันคงมีชีวิตอยู่ได้แค่หนึ่งเดือน ใช่แล้วค่ะ เจ้านาย เจ้านายอย่าท้อแท้เลย
你别灰心嘛。
ตอนที่ฉันเขียนนิยาย ก็ไม่เคยคิดว่าเราสองคนจะข้ามมาที่นี่ สนมรงซาน หนังสือเก่าฉบับนี้คือเธอเขียน ฉัน ฉันมีเรื่องอะไรกับเธอเหรอ ทำไมต้องเขียนให้ฉันแย่ขนาดนี้ ไม่ใช่ประธานบริษัท ฉันตั้งชื่อด้วยชื่อของเธอ ก็แค่เพราะว่า ฉันเป็นคนที่ตั้งชื่อไม่เก่ง ไม่มีเรื่องส่วนตัวแน่นอน และฉันรับประกัน เขียนตอนเลิกงานทั้งนั้น ไม่มีงานพาร์ทไทม์ที่มีค่าจ้างแน่นอน ประธานบริษัทกลายเป็นจักรพรรดิที่ถูกทอดทิ้ง จะไม่ทำอะไรโดยอารมณ์ชั่ววูบ ฆ่าฉันเพื่อระบายอารมณ์เธอ ประธานบริษัทโปรดสงบสติอารมณ์ สงบสติอารมณ์ หรือว่าหนีให้เร็วจะสำคัญกว่า หยุด ยืนดี ฮ่องเต้ ข้าพเจ้ามาให้ ฮ่องเต้ส่งชาสงบจิต โอ้สนมหลงก็อยู่ที่นี่ด้วย พอดีผ้าคลุมของข้าพเจ้า มันมีคราบสกปรกหน่อย ซักให้สะอาดในคืนเดียว ส่งกลับมาให้ข้าพเจ้าในเช้าวันพรุ่งนี้ ฮ่องเต้ ฮ่องเต้ ออกไป ฮ่องเต้ในวันปกติ ไม่ใช่สิ่งที่ชอบที่สุด ชาที่ข้าพเจ้าได้ชงไว้หรือยัง วันนี้เกิดอะไรขึ้น ชาแบบนี้ เป็นชาที่พระราชาที่โง่เขลาชอบที่สุด ชาเฟยไม่ผิด ตัดสินใจได้ดีอะไร อีกไม่นาน เธอก็ต้องไปด้วย ชามีพิษ เธอหมายความว่าอะไร มือฉันลื่น ฉันเห็นชัดเจนว่าเธอกำลังดูถูกข้าพเจ้าอยู่ ออกไป คนต่ำต้อย กล้าท้าทายข้าเพื่อแย่งชิงความโปรดปราน ข้าจะให้เจ้าออกไปฮ่องเต้ ไม่ผิดหวังเลยที่เป็นประธานบริษัทนี่มันเข้าบทแล้วเจ้าต้องการเดินออกไปเองหรือหรือจะให้คนอื่นพาออกไปสั่งให้คนพาเจ้าออกไป ข้ารู้สึกหวาดกลัวฮ่องเต้โปรดอภัยกระโดด ในชามีอะไรอยู่เจ้านายสุดยอดเคลื่อนไหวเหมือนดูไฟ ชาเฟยเพื่อแย่งชิงความโปรดปรานทุกวันอยู่ในชานั้น ใส่สิ่งนั้นยากระตุ้นอารมณ์ ชาเฟยชานเจี้ยน ดังนั้นจึงใช้การชงชาเพื่อกระตุ้นอารมณ์ซานซานเจ้าช่างเป็นคนที่ตั้งชื่อไม่เป็นจริงๆ เจ้านายอย่าโกรธเลยถึงแม้ว่าต้นฉบับจะเป็นคนไร้ค่า แต่ท่านคือหัวหน้ากลุ่มเว่ยที่ส่งมาถ้าพูดถึงการศึกษา ไอ คิว และกลยุทธ์ใครจะสามารถชนะท่านได้ใช่ไหมเจ้านายดูข้างนอกหน้าต่างนี้สิทั้งหมดคืออาณาจักรที่ข้าเขียนให้ท่านข้าศรัทธาในความสามารถของท่านต้องสามารถนั่งอยู่บนอาณาจักรได้อย่างมั่นคงโด่งดังในครั้งเดียว หยุด เจ้าทำอะไร ทำงานให้ข้าต่อไปบอกฉันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเดิมช่วยฉันเคลียร์อุปสรรคหน่อยรอให้ฉันมั่นคงในอาณาจักรก่อนแล้วเธอค่อยลาออกเป็นไง แล้วเงินเดือนเท่าไหร่
工资多少？工资多少？
ต่อเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ทองคำ อืมเงินเดือนจริงๆไม่สำคัญที่สำคัญคือฉันเป็นคนที่ชอบทำงาน เงินมันสำคัญมากเลยไม่มีเงินจะใช้ชีวิตครึ่งหลังยังไงล่ะ ตามฉันมา เขียนสิ่งที่ฉันต้องระวังเขียนทุกอย่างลงไปให้หมด โดยเฉพาะยานหวางฉันต้องการข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับเขาถ้ามีการละเลยแม้แต่นิดเดียวจะหักเงินเดือนเธอครับเจ้านาย ข้ามิติแล้วยังต้องทำงานหนักอีกลมของการทำงานล่วงเวลายังพัดเข้ามาถึงวัง ทำงานให้ดี ถ้าเช่นนั้นถ้าฉันแต่งตั้งเจ้าเป็นพระราชินี พวกเธอควรจะกลับมาคุกเข่าต่อหน้าคุณ อ่า อ่า ฮ่องเต้ นี่มันไม่เหมาะสมเลย พระสนมก็พอแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ส่งคำสั่งของฉัน แต่งตั้งสนมหลงเป็นพระสนมสูงสุด ใช่ ใช่ ฮ่องเต้ การเลื่อนตำแหน่งในฮาเร็มมันเร็วจริงๆ ขอบพระคุณพระกรุณาของฮ่องเต้ พบกับพระสนม ยังไม่รีบคุกเข่าดีๆอีกเหรอ ขอแสดงความยินดีพระสนม ขอแสดงความยินดีพระสนม ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีพระสนม ฮ่าฮ่าฮ่า ลุกขึ้นเถอะ ต่อไปนี้ทุกคนต้องมีน้ำใจต่อกัน ใครก็ตามที่ไม่เคารพพระสนม ก็ถือว่าดูหมิ่นฉัน บุคลิกที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้น กลับถูกคุณทำลายไปหมดแล้ว ทุกคนกลับไปเถอะ พระสนมที่รัก ตามฉันไปที่นั่นเพื่อชมดอกไม้ ดีครับฮ่องเต้ ที่แท้ฮ่องเต้ชอบแนวนี้ อีกหนึ่งเดือน ยานหวังจะก่อกบฏ ฉันต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนนี้ เก็บเงินให้พอ หนีออกจากวัง เจ้านาย นั่น ตอนนี้ตำแหน่งของฉันสูงมาก
职位这么高，
เงินเดือนจะเพิ่มได้ไหม ขึ้นอีกหน่อย ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอ ไม่อยากให้คนอื่นมาทำให้เธอลำบาก เพื่อให้เธออยู่ข้างๆฉันอย่างปลอดภัย เปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องเดิมของหนังสือเล่มนี้ เธอต้องการเงินมากมายนี้ทำไม ต้องการเก็บเงินให้พอหนีออกจากวัง กลัวว่าฉันจะปกป้องเธอไม่ได้เหรอ ช่างเธอให้เธอมีความสุขสักหน่อย วันนี้อัครมหาบดีซ่งจะนำไข่มุกกลางคืนมาถวาย ฉันถือไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เธอทำงานล่วงเวลาเมื่อคืนเหนื่อยมาก ก็ถือว่าเป็นค่าล่วงเวลาของเธอละกัน ขอบคุณเจ้านาย ฉันจะทำงานหนักตอบแทนเธอ ฮ่องเต้ ไม่เคยรักใครมากขนาดนี้เลย ว่าแต่ไข่มุกกลางคืนอยู่ไหน ตอนนี้ฉันว่าง พาไปเอาหน่อยสิ ตามข้ามา อยู่ที่ไหน ขอกลับไปแจ้งฮ่องเต้ นี่คือสมบัติที่บ้านขุนนางนำมาถวาย อันนี้คือไข่มุกกลางคืนจากทะเลตะวันออก และอีกอันคือ บุตรสาวของขุนนางซ่งเหลียน อาหารชนิดใหม่ที่เพิ่งเรียนรู้ ขนมกรอบทองลาย ตามที่บอกว่าต้องมีการจับคู่ ใช้สูตรลับของซ่งหญิง ถึงจะสามารถรับประทานได้ รสชาติเป็นเอกลักษณ์ ขอให้ฮ่องเต้ลองชิม มีของกินนะ ถ้าชอบก็เอาไปเลย มาดูของกินกันก่อน ใช่แล้ว ฮ่องเต้ เรามีทางรอดแล้ว ฮ่องเต้ เรามีทางรอดแล้ว โอ้โห ฮ่องเต้ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ พระนางโปรดระวังคำพูดด้วย พวกคุณลงไปก่อน ไปกันเถอะ นี่มันจริงๆ ขนมกรอบทองลาย เหล้าหยกแดง ก็คือมันฝรั่งทอดกับซอสมะเขือเทศ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องสั่งจาก เดลิเวอรี่ อย่างแน่นอน ราชวงศ์นี้จะมีสิ่งนี้ได้อย่างไร และตอนที่ฉันเขียนหนังสือ ไม่เคยเขียนสิ่งนี้เลย ต้องมีคนอื่นนอกจากเรา ที่ข้ามมาที่นี่ด้วย ว่าแต่เจ้านาย คุณยังจำได้ไหม ว่าเราข้ามมาที่นี่ได้อย่างไร อ๋อ ห้องประชุมมีคนเยอะขนาดนี้ บางทีพวกเขาอาจจะมาที่นี่พร้อมกับเรา นี่คือหลักฐาน เจ้านาย คุณออกพระราชกฤษฎีกาเดี๋ยวนี้เลย ให้ซ่งเหลียนจากซ่งเข้าวังด้วย มาทำงานร่วมกับฉันเถอะ ฉันก็เพราะคุณรู้เรื่องราวทั้งหมด ไม่ใช่ใครก็ได้ ที่จะมาทำงานกับฉัน แต่พวกเขาฉลาดนะ คุณลองนึกดูสิว่าในห้องประชุมตอนนั้น นั่งอยู่ไม่ใช่ผู้บริหารก็ผู้ช่วย มีแค่ฉันคนเดียวที่เป็นคารามิ พวกเขาทั้งหมดจบจากชิงเป่ย ไอคิวสูงกว่าฉันมาก ถึงตอนนั้น ฉันก็จะสามารถห่างไกลจากคุณที่เป็นเหยื่อ เกษียณก่อนเวลา แต่ พวกเขาไม่ง่ายเหมือนคุณ สนมรงซาน คุณมีความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเอง ตามขนาดนี้เลยเหรอ ทุกคนไม่เชื่อมั่นในฉัน แต่ฉันกลับไม่เอาไหนเลย ตอนนี้ฉันแค่อยากจะรักษาชีวิตเล็กๆของฉันไว้ รอให้คุณจัดการยานหวาง นั่งมั่นคงในอำนาจ ฉันก็จะเกษียณออกจากวัง หาความสุขสนุกสนาน หาความสุขสนุกสนาน ถึงแม้ว่าตอนนี้ฐานะของฉันไม่มั่นคง แต่การปกป้องเธอนะ ก็ยังเหลือเฟืออยู่ดี เธอแค่ต้องอยู่ใกล้ๆฉันอย่างสบายใจ ฉันจะไม่ทำให้เธอขาดตกบกพร่องแน่นอน ฉันเข้าใจแล้ว เจ้านาย ฉันรับรอง ทำงานจนเกษียณ นั่นก็ต้องหาพวกเขาแล้ว รู้จักกันดี ใช้งานได้คล่องมือ ฉันที่หลุดออกจากโลกเดิมล่ะ ตอนนี้เป็นแค่จักรพรรดิที่กำลังจะล้มแล้ว ส่วนย่านหวางมีทหารล้านคนแล้ว ถ้าเธอเป็นคนที่ข้ามมิติ เธอจะเลือกอะไร ฉันแน่นอนเลือกเจ้านายสิ อ่ะใช่แล้ว แล้วส่งเหรียญที่ทอดมันฝรั่งล่ะ เธอไม่สนใจเธอแล้วเหรอ เธอมาจากตระกูลขุนนาง คงจะ น่าจะใช้ชีวิตไม่เลวเลย ฉันฐานะไม่มั่นคง ทำงานตามฉัน ก็จะโชคร้ายเท่านั้น เธอลองฟังดูสิ นี่เธอพูดภาษาคนเหรอ ชีวิตของฉันก็ไม่ใช่ชีวิต ฉันตามเธอ จะไม่กลัวตายเหรอ โอเค พูดถึงโชคร้าย พรุ่งนี้ผู้ว่าการลิ่งโจวจะเข้าวังมาเยี่ยมเธอ ลิ่งโจวตั้งอยู่ที่ชายแดน ป้องกันง่ายแต่โจมตียาก เมื่อเธอพบผู้ว่าการ สามารถดึงเขามาได้สักหน่อย แล้วเรื่องนี้ล่ะ ก็ฝากให้เธอจัดการ ช่วยเสนอแผนให้ฉันหน่อย ส่งให้ฉันก่อนที่มันจะมืด เฮ้ ให้ผู้ว่าราชการใจดี ยอมจำนนต่อฉัน ทำได้ดีเลยนะ นี่คือโบนัสที่ให้เธอ ครับเจ้านาย